มาดูข่าวลือของ iPhone สิบเจ็ด Air ครับ iPhone สิบเจ็ด Air เนี่ยมันจะบางมากๆนะครับ บางแค่ ห้าจุดห้า มิลลิเมตรเท่านั้น เลยมีข่าวลือมาว่า วันที่เปิดตัว iPhone สิบเจ็ด Air Apple จะเปิดตัวเคสแบตของมันมาด้วย เพราะว่าแบตที่มันมีอาจจะใช้งานได้ไม่ถึง หนึ่ง วัน ชื่นชอบพี่หลามติดตามพี่หลามได้ สาม ช่องครับ ช่องแรกคือล้ำหน้าโชว์นะครับ มีข่าวไอทีให้คุณดูทุกวัน วันเสาร์จะเป็นโลกเทคโนโลยีในอดีต และวันอาทิตย์จะเป็นพอดชาร์กเวอร์ชันใหม่ ส่วนใครชอบเรื่องรถนะครับ ก็ไปติดตามได้ที่ช่องขับรถดีๆ มีพี่หลามกับพี่เอ แล้วก็มีน้องศิลป์ด้วยนะครับ มาทำคอนเทนต์เรื่องรถสนุกๆ ให้คุณได้ติดตามกัน แล้วถ้าคุณชอบเรื่องราวเกี่ยวกับอวกาศก็ต้องช่องนี้เลย เรื่องเล่าอวกาศ เนื้อหาเกี่ยวกับอวกาศทั้งหมดจะย้ายมาอยู่ที่ช่องนี้ แล้วได้ดูทุกวันด้วย ติดตามทั้งสามช่องเลยนะครับ เพื่อเพื่อแฟชั่นเพื่อความบางเพื่อความหรูหราครั้งนี้ เราจะต้องใช้โทรศัพท์ที่มันใช้ได้แค่ครึ่งวันกันเหรอครับ <laughs> ถ้ามันเป็นอย่างนั้นจริงๆ เราจะทำมาเพื่ออะไร โอ้ยไอกระแสความบางเนี่ยผมอยากรู้เหลือเกิน มันจะอยู่ได้สักปีสองปีไหม ก็อยากจะรู้นะฮะ คือมันมันคงเหงาอะในวงการอะนะฮะ คนที่ทำโทรศัพท์มือถือเนี่ยผมพูดตามตรงเลยนะ ทุกวันนี้เขาน่าจะตันกันหมดแล้วอะไม่รู้จะไปทรงไหนแล้ว ดีไซน์ฝาหลังก็ทำอะไรไม่ได้แล้ว นะฮะ ตัวเครื่องก็ไม่กลมก็เหลี่ยมอยู่แค่นี้แหละ หน้าจอก็เต็มพื้นที่ใช่ไหมฮะ ด้านหลังก็เป็นฝาหลังก็เป็นแผงกล้อง แผงกล้องจากเล็กก็เป็นใหญ่จากใหญ่ก็เดี๋ยวกลับมาเล็กอะไรเงี้ย มันมีอยู่แค่นี้มันไม่รู้จะไปไหน ก็เลยมีกระแสออกมาว่า iPhone สิบเจ็ด เนี่ยจะมี iPhone สิบเจ็ด Air ออกมาเพราะว่าจะเป็นรุ่นสลิมพิเศษ เอาไปแทนตัว สิบเจ็ด Plus เพราะ iPhone รุ่นที่เป็น Plus เนี่ย มันขายไม่ค่อยดี นะฮะมันเป็นรุ่นที่ใหญ่แต่หน้าจอแต่สเปคไม่ได้ คนก็เลยไม่ค่อยอยากได้ Apple ก็เลยเกิดไอเดียว่าจะทำเป็น Plus อ่าเป็นรุ่นบางแทนสลิมแทน แล้วก็เรียกเป็น iPhone สิบเจ็ด Air แค่มีข่าวลือนะครับ Samsung ก็ทำเลย Samsung บอกงั้นเราก็มี เอส ยี่สิบห้า Edge บางติ้วลิ่วเลย นี่เปิดตัวก่อนด้วย ชิงก่อนเลย คุณลือผมเปิดเลย <laughs> นะฮะ ซึ่งกลายเป็นว่า อ้าว แล้วถ้าเกิดปลายปีนี้ iPhone สิบเจ็ด Air ออกมาจริงๆ นี่คือ โอ้โห แค่ Apple ขยับนิดเดียวทุกคนก็ตามแล้วอะนะฮะทางฝั่ง Android นี่ไม่ต้องห่วง ทางแบรนด์อย่าง Honor เนี่ยเขาไปบางๆก่อนแล้วนะ พวกโทรศัพท์จอพับได้ของเขาเนี่ย โอ้โห บางติ้วริ้วเลยนะครับ ก็โอ้โห เรียกว่ากระแสความบางเนี่ยมันมาทันที ทีนี้เว็บไซต์ The The Information ออกรายงานว่า ในวันที่ Apple เปิดตัว iPhone สิบเจ็ด Air ซึ่งบางเป็นพิเศษเนี่ยมันอาจจะมาพร้อมกับเคสแบตครับ คือ Apple เขาจะมีเคสตัวหนึ่งที่มันมี power bank อยู่ในตัว แล้วก็ใส่เคสนี้เข้าไปปั๊บเนี่ยนะฮะ มันก็จะมีแบตอีกก้อนหนึ่งมาเสริมให้กับ iPhone ลูกนั้นโดยที่ชาร์จผ่านไร้สาย MagSafe แล้วข้อดีของไอ้แบตพวกนี้คืออะไรรู้ไหมฮะ มันสามารถใช้ตัวมันก่อนก่อนที่จะไปใช้แบตในเครื่อง คือพอเสียบเข้าไปปุ๊บมันบายพาสเลย มันเอาตัวมันเองเนี่ยไปเป็นไฟเลี้ยงเครื่องก่อนเลย จนกว่าตัวมันเองจะหมดเพื่อให้เจ้าของเนี่ยพอแบตหมดปุ๊บแบตตัวเครื่องเรายังอยู่ครบนะฮะ สมมุติเราเสียบตอนที่แบตเราเหลือ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ใช้จนไอ้เคสแบตนี้หมดเนี่ยเราก็ยังเหลือแบต หกสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้วเราก็ถอดเคสออกได้เพื่อให้มันเล็กๆบางๆซึ่ง power bank เจ้าไหนที่เป็นเคสแบตเหมือนกันเนี่ยยังไม่เคยมีใครทำระบบนี้เลยนะผมก็มองว่าเออน่าจะมีใครสักคนทำทำแล้วมันจะได้ประโยชน์มากหนึ่งคือมันยืดอายุแบตครับ แบตที่อยู่ในเครื่องเราเนี่ยเท่ากันไม่ถูกใช้เลยถูกบายพาสเราไปใช้แบตลูกนอก แล้วลูกนอกเนี่ยมันเสื่อมมันเสียเราก็ซื้อใหม่ได้เราไม่ต้องไปเปลี่ยนแบตในเครื่องเรา ซึ่งอันเนี้ยไม่มีใครทำแปลกมากหรือทำไม่ได้ก็ไม่รู้แต่ iPhone สิบเจ็ด Air เนี่ยเนื่องจากมันบางมากๆแค่ ห้าจุดห้า มิลลิเมตรเขาก็เลยบอกว่ามันเลยต้องมีเคสแบตออกมาด้วยครับ เพราะ หลังจาก Apple เนี่ยได้มีการทดสอบกันภายในด้านในของ Apple เองนะครับเขาบอกว่า สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของการทดสอบภายใน ไม่สามารถใช้งาน iPhone สิบเจ็ด Air ได้ตลอดทั้งวัน คือไม่ข้ามวัน นะครับเอาแค่เช้ายันเย็นคำว่าวันหนึ่งนี่คือเช้ายันค่ำนะไม่ใช่ใช้จนยี่สิบสี่ชั่วโมงจนน็อกรอบนะอันนั้นเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วนะครับ อย่าง iPhone ปกติที่เราใช้ไอ้ตัวหนาๆเนี่ยนะฮะ ทุกวันนี้เนี่ย สิบหก Pro Max เนี่ยถ้าใช้โหดๆทำงานอย่างเข้มข้นนะ ผมไปเมืองนอกเนี่ยถ่ายวิดีโอด้วยตัดต่อด้วยขึ้นรถบัสก็ตัดต่อวิดีโอมาถึงโรงแรมก็อัปโหลดทำทุกอย่างเนี่ย สิบหก Pro Max แบตเยอะๆเนี่ยยังไม่รอดเลยนะครับ เย็นๆนี่เหลือยี่สิบละ นะฮะบ่ายๆนี่ ตกสักหกโมงเย็นนี่เหลือ ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้ว แทบจะไม่พอเลยนะฮะเพราะฉะนั้น iPhone สิบเจ็ด Air เนี่ยถ้าออกมาแล้วแบตมันน้อยมากๆนะมันอาจจะทรงสวยแฟชั่นอาจจะดีแต่ถ้าแบตมันน้อยมากๆเนี่ย มันจะฮิตเหรอ หรือสุดท้ายสาวก Apple ก็หน้ามืดตามัว เขาออกอะไรมาดีไม่ดีเราก็ซื้อ ถือนี่เป็นไง iPhone สิบเจ็ด Air นี่ บายบายนะเดินไปถามไอ้คนที่ถือ iPhone สิบเจ็ด Air นะบายบายไหน iPhone สิบเจ็ด Air แบตหมดยัง ไปถามเลยนะใครถือ iPhone สิบเจ็ด เดี๋ยวตอนมันเปิดตัวมาเนี่ยบายๆคุณถามหาเลยไหนไหนไหนแบตหมดหรือยังหมดแล้วจ้า หรือไม่ก็ไปชาร์จมาแล้วจ้า โอ้โหทุกทรมานชีวิต ทำทำไมเนี่ย